ตรงๆเลยครับ ไป ลองลอง test ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เว้ย มาแล้วครับ นี่ทุกคน ผมสั่งมาแล้ว อ่า มอเตอร์เครื่องบิน แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือ ผมสั่งมาผิดทุกคน <laughs> คือแกนมันยาวเกินอ่ะ ดูดิ โอ้เสียดายมากเลย มันใช้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องตัดแกนออก ซึ่งวิธีการตัดนี่ คนอื่นก็อาจจะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกลูกหมูนะ หรือว่าจะมีเครื่องกลึง ตัดได้ ส่วนผมเดี๋ยวจะลองใช้ไอ้นี่ตัดดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า มันหมดคมแล้วเนี่ย โอ้บ่เข่าเลยเด้นี่ มันตัดไม่ได้อะ ทำไงดีล่ะ โอเค เดี๋ยวหาวิธีการตัดนะครับอ่ะ สรุปหักแบบง่ายๆ โดนครีมหนีบหักเรียบร้อย ใช้ได้ฮะ
Oh my god.
โอเค เดี๋ยวไปใส่รถกัน มาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถของเราเนี่ยก็ทำเป็นเวลาสองวันนะครับทุกคนนะ อันนี้จริงถ้าทำจริงๆก็ไม่ถึงสองวันหรอกนะ แต่ว่าอันนี้ผมลำไง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ารถบังคับมันเป็นยังไงกันนะครับ แล้วก็ทรงมันจะ open ขนาดไหนนะครับ แล้วมันจะทรงเซงขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกัน นี่ โอ้โห รถกระป๋องทรงเซงเป็นไง เป็นไง
Oh my god.
ดู body ฮะ <laughs> โอ้โห body นี่บอกเลยว่าบางเฉียบนะครับ บางเฉียบเลยนะ ดูดิ หล่อๆ แต่ว่ายังไม่ได้ถูขัดอะไรแบบนี้เลย ไม่เป็นไร เราเราเน้นใช้งาน <laughs> แต่ก็สวยงามนะทุกคนนี่ ดู อ่ะ หืม ปาดได้เนียบมากเลย ดูดิ โอ้ โห
Oh my god.
ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ อืม ถ้าเหลาออกอีกนะ บอกเลยว่าบางเฉียบ แต่ถ้าจะทำบางขนาดนั้น ผมเน้นให้เอาวางโชว์ดีกว่านะครับ ไม่งั้นถ้าเอาไปเล่นน่ะ มันจะพังได้นะครับ มันจะหักได้เลย เพราะมันบางเกินนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ open มากนะ อันนี้จริงแล้วเขาต้องเจาะตรงนี้ด้วยนี่ นี่ อ่า เจาะกระจกไว้ใส่กระจกใสนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์ตรงนี้ สวยนะ เคยเห็นใน YouTube นะครับ แล้วก็ในเพจนะครับ โอ้โห โคตรสุดอะแต่อันนี้ก็คือยังไม่สุดมากนะเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่สุดมาก นี่ พวก body ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เฟรม พวกเฟรมนี่ก็ยังไม่ได้เจาะนี่เนี่ย ดู อันนี้ยังไม่ open มาก เดี๋ยว อี พี สองเลยนะครับ อ่า อันนี้คือปั้น ปั้นแบบรีบๆนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์เครื่องบิน โคตรสุดบอกเลยมอเตอร์เครื่องบินเนี่ยมาพร้อมกับ นี่เลย ห้องเครื่องสีจี๊ดจ๊าดแสบดากนะครับ สีส้มไปเลยทีเดียว นี่โหดูการไล่สายไฟก็ <laughs> สายไฟนี่รู้สึกมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าเออแล้วก็น่าจะพอดีแหละนะ นี่โอเคเลย สวยงามนะครับนี่ ชุดเลี้ยวก็จะเป็นชุดเลี้ยวเดิมนะครับแต่ว่า ผมใส่เป็น roller อ่าเพื่อความวิ่งนิ่งนะครับ วิ่งนิ่งวิ่งตรงนี่ จะเอามอเตอร์ขับเลี้ยวก็ธรรมดานะครับอ่าเดิมๆนี่โอเคครับผม นี่ดุกดิกก็จะเป็นดุกดิกแถม <laughs> ดุกดิกแถมนะครับโอ้โหใช้ได้เลยอะเดี๋ยวลองใส่ body ให้ดูนะครับนี่ลองเทียบให้ดู ก่อนที่เราจะเอาไปวิ่งโอ้โห มันช่างรอเราเอาการเหลือเกิน ดูทรงมันสิโอ้โหจ้าบขนาดนี้มันเฟี้ยวเหลือเกินนะ โอ้ยรอ รอจะจัด ทำไว้โชว์ก็ได้เนี่ยใส่ตู้โชว์บอกเลยโคตรสวย อืมนี่ครับหนึ่งในโปรเจกต์นะ เชดโดโคตรหล่อนะครับรถ open รถทรงเซ็ง <laughs> โอ้น่ารักมากมินิมอล ดูดิมินิมอลโอ้โหรถสนาม โคตรเท่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งกันนะครับผมมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะไป เดี๋ยวไปลองกันเลยโอเคใส่ถ่านเรียบร้อยฮะมา ลอง test กัน ตรงๆเลยครับไป ลองลอง test ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเว้ย อะไรครับ
อุ้ย
อุ้ย
มันเหมือนรถจะพังเลยอ่ะ
ถ่านมันเบาเกิน
มาค่ะมาค่ะมา มันทำไมมันโดดเหมือนกบอย่างนั้นน่ะ
นี่มันเบาแต่ว่า ลองถอด body ดู จะเบาเกิน โอ้ย ไปมันต้องถ่านสามจุดสามจุดเจ็ดไป อันนี้มันแค่เท่าไหร่เอง โอ้
โอ้
มันหนัก body เนาะ
มันไม่น่าหนักเท่าไหร่เลยนะ
กูมันโดดว่ะดูดิโดดมันกบเลย โอ้
อะ
โอ้
อะ เหมือนเห็นอะไร
เออไม่รู้ รอรุด โอ้ล้อนี่คือมันล้อมันโบอ่ะ
ล้อโบ
โอ้ว่าแล้วทำไมมันไม่แรง
ทำไม
ล้อมันโบไงมันแบบ มันโบมันมันใช้ไม่ได้อะทุกคน มันหลุด ล้อมันหลุดผมยังไม่ได้สั่งใหม่ โอเคแต่ก็พอน่าจะพอเล่นได้อยู่อ่ะลองดู ทางมุมล่างนะตะกล้อง บอกเลยว่าตานี้แรงแน่นอนไป
โอ้ โดดเหมือนกบเลย อะ อะ
เรียบร้อย ไป
ว้าว ทำไมมันเลี้ยวงั้นนะ โอ๊ย ใช่ เอ้า เอ้า
วิ่งรอเดียว เฮ้ย วิ่งได้เฉย อ้าวดับเรียบร้อย
รถห้าง
รถห้าง ไป
อุ๊ย
ใช้ สามจุดเจ็ดสอง ก้อนนะครับ อันนี้คือ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ด สองก้อนมันก็เท่ากับ ประมาณ สามจุดเจ็ด แค่หนึ่งก้อนละมั้ง เออ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไปศึกษาเอาเอง ดู นี่ อยู่บ้านแม่งถอยหลังได้ แต่มานี่ถอยหลังไม่ได้เสย โอเค สายน่าจะหลุดนะ ไปเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ดีกว่าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละก็พอวิ่งได้ฮะ แรงอยู่ ไป นี่ไปละ See you again next time goodbye.